สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อนะครับ งวดนี้เห็นแม่ค้าบอกว่าเลขดัง
อืม
เลขดังตัวไหน
สามหนึ่งเก้า
ฮะ
เขาบอกเขาถูกทุกงวดสามหนึ่งเก้า
อะไรสามหนึ่งเก้าถูกทุกงวด
สามหนึ่งเก้าถูกทุกงวด
สามหนึ่งเก้าถูกทุกงวด
อืม
แม่ค้าอยากอายกินเดี๋ยวแม่ค้ากินก่อนจังหน่อยสามหนึ่งเก้า
ก็เหมาลอตเตอรี่ของสี่สามหนึ่งเก้า
ฮะ เอาปิดหน้าปิด
ลอตเตอรี่ไม่จักใบเอามาเลย
ปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อนเดี๋ยวก็สิจำหน้าได้
เออ
เอ
เออ
อ เดี๋ยวก็สิจำหน้าได้
เขาจะจำนาได้นี่เอา
ขอถามจังหน่อยได้บ่นี่
ได้
นิดหนึ่งเนาะ
อืมอืมถามมา
งวดนี้งวดนี้ดังงวดตัวไหน
มีสามหนึ่งเก้ามีสองแปดสองเก้าเจ็ดหกก็มาอีกเด้อ
เจ็ดหกก็มาอีก
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเออ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนค้นหาหลายสุดตอนนี้
แต่ว่าวันนี้วันนี้ตัวเด็ดเด็ดเลยเขาเขาโทรมาจากกรุงเทพสามหนึ่งเก้า
เลขเด็ด
เลขเด็ดมาก ถูกทุกงวดลอตเตอรี่มีเท่าไรเอาหมดเลยเขาโทรไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้สามหนึ่งเก้าหมดเลยก็ไม่รู้คือกันว่าเลขมาแต่ทางไหนก็ฟังเขามาอีกที่หนึ่ง
นึก อ๋อ ฟังมาอีกทีนึง
อ่าสองแปดวันเกิดในหลวง
อ๋อ ไปเกิดเดือนไหนผมก็ลืม
ยี่สิบแปดกรกฎาค
โอ้สองแปด
มแมน
เอ้า ไม่คายชอบตัวไหนงวดนี้ไม่คายชอบตัวไหน
ไม่ค่ะก็ไม่รู้ <laughs> อยากเย้าตัวไหนดอก
เอาเอาแม่ค้าบอกว่าสอง
แต่เจ้าสองแปดตัวเลขดังเนาะ
สามสามสามอะไรนะ
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้ามีไหมตอนนี้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หมดแล้วเหลือแปดหนึ่งเก้าใบเดียวสามหนึ่งเก้าหมดแล้ว
สามหนึ่งเก้ามาแล้ว
จะไปหากับเพื่อนอีกก่อน
สามหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเจ็ดมีไหมนี่
ศูนย์เก้าเจ็ดมี
ฮะ
มีเดี๋ยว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 หาก่อนมีศูนย์เจ็ดเก้า
เอ
เจ็ด๊เก้าเจ็ดเดี๋ยวดูก่อนไหมเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดไม่มีมีศูนย์เจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดอืม
เก้าเจ็ด
อืมศูนย์เก้าก็มีสำนีเลยอ่าศูนย์เก้าก็ขายดีว่ะ
ศูนย์เก้าไม่มีนี่
มีเหลือสามใบศูนย์เก้านี่ศูนย์เจ็ดเก้า
อืม เออ นี่ไง มันศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดไม่ออกตัว
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนี่เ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 ก้าเจ็ดเจ็ดนี่
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด
เออเหลือใบเดียววะเดี๋ยว
โอ้ศูนย์
เหลือใบเดียวจริงๆเก้าเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดสี่ตัวศูนย์เจ็ดเก้า
มันอาจจะออกกลับตัวกลับก็ได้เนาะแม่นไหม
ใครจะรู้
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ด
อืมอืม เอาอย่างละใบนี่เก้าเจ็ดเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเก้า
ทะเบียนรถเจ้าของเนาะ
ตัวแดง ตัวแดง ย้ายวายเลยเจ็ดเจ็ดถ้าคือไม่เอาเจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดเจ็ดเอาเลยนี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดเนาะเอาตรงมันหลุดเนาะ
เออ แต่กี่เป็นไรมัน
เก้าเจ็ดเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมผมมันตรงทะเบียนรถผมนะครับมันตรงทะเบียนรถนะครับตรงทะเบียนรถก็เลยว่าจะเอานะครับเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหรือเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดอันนี้มันศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าแล้วมันจะออกเจ็ดเก้าวะ
จัก นี่เก้าเจ็ดนี่
เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดนี่งามได้เลขนี่ห้า
งามห้าเก้าแปดเลขมงคล
ห้าเก้าแปดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
นี่ก็ห้าเก้าเจ็ด อันนี้สองใบ
เก้าเจ็ดนี่เด้อ
อืม
เป็นตัวไหนก็เป็นตาออกเลขก็ได้ อ่ะท่านผู้ชมนะครับเวลาไปซื้อนะครับอย่าลังเลนะครับเดี๋ยวผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับดูตัวไหนมันก็น่าออกนะครับน่าออกไปทุกตัวเลยนะครับ
<laughs>
ผมจะซื้อผมก็ลุ้นไปงั้นแหละนะครับมัน นี่
อย่าลืมสามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้านะครับสามหนึ่งเก้าในดังมากนะตอนนี้ไม่
โทรมาแต่กรุงเทพ
ไม่รู้ว่าเลขอะไรมาเนาะ
อืม
สามหนึ่งเก้า
คนซื้อยังไม่พอเลยเด็ได้สามใบยังไม่พอเจ้าอีกให้ไปหามาให้
สามหนึ่งเก้า
อืม
อืม โอ้ศูนย์เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดมัน ศูนย์เจ็ดเก้านี่เลขงามว่ะเนาะ
งามคือคนขายนี่แหละ
งามคือคนขายเขาบอกงามคือคนขาย ศูนย์เจ็ดเก้า นี่ดิเก้าเจ็ดเก้าเลขหาบ ศูนย์เจ็ดเก้า
อันนี้เจ็ดเก้าเจ็ดอันนั้นเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด มันเลขดังเขาในศูนย์เก้าเจ็ดนี่ ศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดหก
โอ้ที่ซื้อแต่ทะเบียนรถ
อืม
เออเดี๋ยว ท่านผู้ชมนะครับเลขสูตรนะครับมัน ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
นี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ห้าหกเจ็ดมีแต่
สองใบสิบสองล้าน
โอ้ห้าหกเจ็ด
ข้างหน้าหาพร้อม
สองสามสองห้าหกเจ็ด
นี่แหละรางวัลที่หนึ่งอยู่แผงนี่แหละมาซื้อเอาโลด
เอา เอาเลยนะครับสูตรเอาเลขสูตรตัวเองนี่แหละใครดังไม่รู้ดังเลขสูตรห้าหกเจ็ดนะครับมันเลขสูตรนะครับห้าหกเจ็ดเด่นหกนะครับงวดนี้เด่นหกกับเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะครับแล้วก็ ทะเบียนรถเจ้าของนั่นแหละ
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดนั่นแหละศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ด
หกกับเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็งามเนาะ ท่านผู้ชมถ้าชอบตัวนี้นะครับก็
นี่น่ะเก้าเจ็ดเจ็ดนี่น่ะทะเบียนรถเจ้าของนี่น่ะเอาไว้ทำอะไร
เออ เอาตรงตรงทะเบียนรถไปเลยนะครับตรงทะเบียนรถนะครับกลัวมันออกเนาะ
เออ
เอา งวดนี้เอา หกล้านกับสิบสองล้านนะครับ
อืม
นะครับย้ำนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการลุ้นการเสี่ยงเท่านั้นนะครับเก้าเจ็ดเจ็ด กับ สาม สอง ห้าหกเจ็ด แม่ค้าเอาอีกรอบหนึ่งเลขอะไรดังที่สุดเลยงวดนี้
สามหนึ่งเก้า วันนี้นะนะวันนี้
สามหนึ่งเก้า
เออคนหาหลาย
คนหาเยอะมาก มีสามหนึ่งเก้ามีเลขไหนมีเลขไหนดังอีก
สองแปดกระดังแต่คนยังไม่หาคนยังคิดไม่ได้ว่าวันเกิด
อ๋อคนคิดยัง
แต่เดี๋ยวมันจะมาแต่ว่าแปดห้าแปดหกอะซื้อโหลด
ครับ แปดห้าแปดหก
อืม
ทำไมแปดห้าแปดหกซื้อรถ
จักคนซื้อบอก
คนซื้อบอก
<laughs> ซื้อตามแต่คนซื้อ
อ๋อ
<laughs> ทุกงวดไมแต่ลูกค้าบอกกันเลย
แปดห้าแปดหกแต่ว่าดังดังสามหนึ่งเก้าดังแรกเนาะ
อืม แมน
สามหนึ่งเก้าเลขมงคลก็สองแปดนะครับ เลขมงคลก็สองแปดอันนี้การันตีนะครับจากแม่ค้านะครับเช็คเรียบร้อยนะครับผมไม่ใช่ผมเอาเลขมาพูดมั่วๆนะครับแต่ว่ามั่วบ่นะครับ ผมก็ซื้อเนาะผมก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ
<laughs> แม่ค่ะก็ไม่รู้กันพูดตามเขา
เออ เออเนี่ย ห้าหกเจ็ด เลขสูตรนะครับกับทะเบียนรถตัวเองนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดอันนี้ผมตามไปเลยครับเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับเพราะเดี๋ยวจะบอกผมว่าเอาเลขศูนย์เก้าเจ็ดมาพูดนะครับเลขศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ยมันเลขทะเบียนรถนะครับเลขทะเบียนรถนะครับผมจะให้ไปดูทะเบียนรถอีกครั้งนะครับเดี๋ยวหาว่าผมเอาเอาเลขดังมาพูดนะครับเนี่ยนะครับนี่ นี่ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนี่ ไม่ได้โกหกนะครับ โอเคถ้าใครชอบนะครับนี่ ผมเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วกันนะครับงวดนี้ก็ลุ้นประมาณนิดหน่อยนะครับ นี่ ลองดูอีกนะครับตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอีกทะเบียนรถอีกคันหนึ่งครับห้าสองที่ผมจะไปตามนะครับงวดนี้ก็ เอาเลขสูตรก็แล้วกันนะครับนี่ สูตรนี้นะครับนี่ ห้าหกเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับรวยๆเฮงๆนะครับเลขดังนะครับสามเก้าหนึ่งสามหนึ่งเก้าก็ว่ากันไปนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดู